ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vorra Vee อีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะทุกคนวีก็มีtopic ที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็มั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้นะคะ เอาง่ายๆเลยอะวีได้รับคำถามนะคะ จากน้องคนหนึ่งที่ถามวีเข้ามาใน INSTAGRAM นะคะว่าพี่วีหนูขอถามหน่อยค่ะว่าแอร์โฮสเตสเนี่ยได้ล้างห้องน้ำจริงหรือเปล่าวันนี้นะคะวีก็เลยจะมาทำเป็นคลิปวิดีโอบอกเล่าชีวิตแอร์โฮสเตสว่าจริงๆแล้วเนี่ยการล้างห้องน้ำอยู่ในส่วนหนึ่งของงานหรือเปล่านะคะ คือก่อนอื่นนะคะ ทุกคนต้องขอบอกก่อนว่าอาชีพแอร์โฮสเตสเนี่ยนอกเสียจากว่าเราอะค่ะจะทำงานดูแลผู้โดยสารเสิร์ฟอาหารผู้โดยสารแล้ว หน้าที่การทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ ก็เป็นหนึ่งในหน้าที่ของแอร์โฮสเตสบนเครื่องบินค่ะทุกคน ลองจินตนาการภาพตามวีดูนะว่าหลังจากที่เครื่องอะค่ะ take off ไปแล้ว มันไม่มีใครที่จะมาทำความสะอาดห้องน้ำให้เรา เราก็ต้องเป็นคนที่ดูแลห้องน้ำและก็ทำความสะอาดห้องน้ำค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยหลายๆคนคงจินตนาการภาพไปว่าเฮ้ยฉันเป็นแอร์นะจะให้ฉันไปล้างห้องน้ำได้ยังไง จะต้องไปแบบจับไม้ถูถูพื้นแล้วก็เอาน้ำยาล้างห้องน้ำล้างทั้งห้องน้ำบนเครื่องบินเลยหรือเปล่า เดี๋ยวยังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการทำความสะอาดห้องน้ำของแอร์โฮสเตสก็จะเป็นการดูแลในเรื่องของความสะอาดนะคะ คือเอาง่ายๆเนี่ยหลังจากผู้โดยสารเนี่ยใช้ห้องน้ำแล้วเราก็ต้องเช็คในเรื่องของความสะอาดตรงนี้ค่ะ มีอะไรบ้างนั่นก็คือพื้นห้องน้ำไม่เปียกทิชชู่ไม่มีขาด แล้วก็ ห้องน้ำเนี่ย dry นะคะอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็สะอาดพร้อมที่ให้ผู้โดยสารคนถัดไปได้เข้ามาใช้งานค่ะทุกคน ตรงนี้เองเนี่ยก็ไม่ถึงขั้นที่ว่าต้องไปจับไม้ถูแบบมาถูพื้นอะไรขนาดนั้นนะคะอย่างที่หลายๆคนคงจะรู้นะคะ ว่าสายการบินที่วีเคยทำงานอยู่เนี่ยสายการบิน Qatar Airways นะคะเขาคือ five star airline จ้า คือตรงนี้ในคำว่า five star ก็คือการดูแลที่ระดับ five star ระดับโลกระดับแบบ high end ถูกปะ ตรงนี้เขาก็เลยค่อนข้างจะเคร่งมากๆนะคะ ในเรื่องของการทำความสะอาดหรือว่าเรื่องของห้องน้ำนะคะ คือเราอะค่ะจะต้องเช็คห้องน้ำบ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตรงนี้เองอะเขาจะค่อนข้าง strict แบบมากๆๆๆๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าลูกเรือหรือว่า คนทำงานในชั้น business class หรือชั้น economy class ตรงนี้กาตาร์ strict เรื่องห้องน้ำมากๆนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยก็เลยต้องทำความเข้าใจว่าบางทีเนี่ยเวลาเราทำงานเนาะหัวหน้าก็จะชอบเดินมาถามว่าอายุเช็คห้องน้ำหรือยังห้องน้ำเปียกหรือเปล่าเติมทิชชู่หรือยังเติมนู่นนี่นี่นี่หรือยังคือจิกเหมือนแม่เป็นไก่อะเวลาที่วีไปทำงานแรกๆนะวีก็รู้สึกแบบ จะจิกอะไรนักหนา แต่ว่าด้วย reputation ของสายการบินนะคะ เขาก็จะค่อนข้าง take this thing seriously นะคะ คือเอาง่ายๆเนี่ยในเรื่องห้องน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบผิดนิดผิดหน่อยไม่ได้เลยของ Qatar Airways นะคะ เพราะเขาไม่อยากให้ผู้โดยสารมา complain ว่าทำไมมันถึงไม่สะอาดทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในการทำงานลูกเรือแต่ละคนนะคะจะถูก assign นะคะห้องน้ำที่เราดูแลนะคะ คือแต่ละคนเนี่ยจะมีห้องน้ำที่ฉันรักมาก หรือว่าเป็นห้องน้ำที่เราจะต้องคอยเช็คตลอดเวลานะคะ อย่างน้อยนะคะลูกเรือหนึ่งคนเนี่ยจะต้องดูแลห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ ในการดูแลห้องน้ำนะคะ ก็จะมีการที่เราเนี่ยต้องเติมทิชชู่อย่าให้ทิชชู่ขาดนะคะ และก็ต้องม้วนกระดาษให้มันเป็นแบบสามเหลี่ยมอะ่ะเขาเรียกว่าอะไรโอริกามิโอริกามิมีอะไรของญี่ปุ่นอ่ะเออต้องพับเป็นมุมที่มันแบบมันเป็นแบบสามเหลี่ยม แล้วก็ต้องมีที่รองก้นค่ะทุกคน ซึ่งตรงนี้เป็นเหมือนกับว่า requirements เลยของ Qatar Airways นะคะ ถ้าสมมติว่าห้องน้ำเปียกตรงนี้เราก็ต้องเอากระดาษทิชชู่เนี่ยมาเช็ดเพื่อให้มันแบบว่าแห้งแล้วก็ dry อยู่ตลอดเวลาค่ะ ซึ่งลองจินตนาการภาพดูถ้าเราไปเข้าห้องน้ำเปียกเราก็คงไม่ชอบเหมือนกันใช่ปะวีเองอ่ะปีเป็นคนที่แบบ anti ห้องน้ำเปียกมากเลยนะ เวลาที่อยู่บนเครื่องบินน่ะเราก็ต้องทำความสะอาดแล้วก็ดูแลห้องน้ำของเราค่ะ ซึ่งห้องน้ำที่เรามีอ่ะเราจะแบบดูแลมันต้องดูแลมันเป็นพิเศษมากๆ เพราะว่าถ้ามันเปียก ถ้ามันเปื้อน ถ้ามันสกปรก ผู้โดยสารก็จะ complain เราได้ค่ะ แล้วถ้าเขา complain สมมติเขา complain มาว่าห้องน้ำตรงเนี้ยตรงประตูด้านหลังตรงจุดจุดเนี้ยมันสกปรกแล้วเผอิญนะคะ เป็นห้องน้ำเรา เราก็จะ get into trouble ได้ค่ะ บริษัทก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกเราไปว่ากล่าวอบรมตักเตือนได้นะคะ เพราะว่าเรื่องการดูแลห้องน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเคร่งแล้วก็ strict มากสำหรับ Qatar Airways นะคะ คือปกติแล้วอะผู้โดยสารส่วนมากอะจะสะอาดจะแบบไม่ได้แบบว่าสกปรกคือจะรู้ว่าห้องน้ำบนเครื่องบินใช้ยังไง แต่ค่ะทุกคนแต่มันก็จะมีส่วนน้อยที่ไม่รู้ว่าห้องน้ำอะใช้ยังไง เพราะโอเค บางคนเนาะเขาก็ไม่เคยขึ้นเครื่องบินมาก่อน บางคนก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นเครื่องบิน บางคนก็แบบเฮ้ยแบบมันทำยังไง มันอะไร มันกดชักโครกตรงไหน มันล้างมือตรงไหนอะมันบอกยากมากๆว่าผู้โดยสารคนไหนรู้ว่าควรใช้อะไรยังไง หรือว่าไม่รู้ว่าควรใช้อะไรแบบไหนนะคะ ซึ่งมันจะมี destination ที่เป็น destination ที่ขึ้นชื่อของ Air Hostess ค่ะทุกคน อย่างเช่น destination ของประเทศบังกลาเทศ แล้วก็ปากีสถานนะคะ คือตรงนี้บอกก่อนนะทุกคนว่าไม่ได้มีเจตนาดูถูก nationalities ไหนนะคะ แต่ว่า based on my experience นะคะ ที่เคยเจอมาการทำ flight ดากาแล้วก็การทำ flight ปากีสถานเป็นอะไรที่หายใจเข้าหายใจออก คือถ้าได้ flight นี้อยากจะขอเปลี่ยนออกตลอดเลยนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยต้องแบบว่าไหว้พระพุทโธธัมโมสังโฆก่อนที่จะไปทำ flight ตลอดนะคะ เพราะจะเป็น flight ที่ขึ้นชื่อของแอร์แขกเลยว่า flight เนี้ยโอ้โห ฉันจะรอดหรือฉันจะร่วงนะคะ โปรไฟล์ผู้โดยสารเนี่ยส่วนมากนะคะ จะเป็นชนชั้นแรงงานที่เขา มาทำงานอยู่ที่กาตาร์เขามาทำงานเป็นเหมือนกับว่าคนงานก่อสร้างที่ประเทศนี้แล้วเขาจะกลับไปเยี่ยมบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งบางคนเนี่ยก็ 10 ปีขึ้นเครื่องบินที บางคนก็แบบไม่เคยขึ้นเครื่องบินมาก่อนเลย เป็นครั้งแรกที่เคยขึ้นเครื่องบินพอนึกออกปะเออ แล้วแบบเวลาเขาได้ขึ้นเครื่องบินเขาก็จะตื่นตาตื่นใจเว้ยทุกคน เขาจะเรียกเราว่า sister แล้วก็จะดึงเสื้อด้วยนะคน sister sister ฉันขออันเนี้ยฉันขออันเนี้ยคือแบบเขาจะดื่มและกินทุกอย่างที่ขอได้บน flight ค่ะทุกคน คือตรงนี้เราก็เข้าใจเขานะ บางคนอะไม่เคยขึ้นเครื่องบินมาก่อนถูกปะเขาก็ต้องแบบเออ expect ว่าเฮ้ยเฮ้ยทุกอย่างเขาสามารถขอได้เพราะเขาไม่รู้ถูกปะคือจริงๆแล้วเขาก็ขอได้ทุกอย่างนั่นแหละ แต่ว่าเขาไม่มี limit อะทุกคนแล้วเป็นชนชาติที่ดื่มเยอะมากๆ ดื่มแบบ หัวหน้าเคยเล่าให้ฟังว่าคนดากาคนบังคลาเทศอะคือเอาง่ายๆอะแค่น้ำอะมันก็ยังยากแล้วอะสำหรับเขาอะคือค่าครองชีพที่กาตาร์ค่อนข้างจะแพงมากๆ การที่แบบว่าเขาจะเก็บเงินซื้อน้ำขวดหนึ่งอะก็ยากมากๆอะเราก็เลยต้องเข้าใจเขาด้วยพอเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยอยากจะดื่มอยากจะขออะไรที่เขาขอได้ เพราะว่ามันฟรีแล้วเขาก็ไม่ต้องเสียเงินนะเราก็ต้องแบบเออเข้าใจเขานิดนึงในมุมตรงนี้ คือแบบผู้โดยสารไม่ได้จะเหมือนกันทุกคนนะเราก็ไม่สามารถที่จะไป judge ได้ว่าเฮ้ยผู้โดยสารคนนี้แบบมีตังค์ผู้โดยสารคนนี้ขอเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น nature ของเขานะคะ ที่เขาจะขอเยอะมากๆ แต่ว่าประสบการณ์ตรงของวีกับการที่ทำ flight นี้นะทุกคนคือเป็นอะไรที่แบบพอตอนคิดตอนเนี้ยมันตลกเว้ยโอเคเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนย้อนกลับไปก่อน น่าจะเป็นประมาณปี 2019 หรือ 2018อ่ะ เป็น flight ที่แบบวีจำขึ้นใจเลย วีทำ flight ดากาค่ะ ประเทศบังคลาเทศค่ะ แล้วแบบตอนนั้นใช่ปะเราก็ไปเสิร์ฟอยู่อ่ะ คือเราออกขาไปเสิร์ฟใช่ไหมคะทุกคน แล้วแบบห้องน้ำที่เราดูแลเนี่ย มันก็ไม่มีใครดูแลใช่ปะตอนเราไปเสิร์ฟ แล้วจู่ๆก็มีผู้โดยสารจากไหนไม่รู้ไปเข้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้พอเราแบบเออกลับมาจากเสิร์ฟเราก็ต้องไปเช็คว่าห้องน้ำเรามันสะอาดหรือเปล่า มีอะไรผิดปกติไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วพอวีเปิดประตูไปเฮ้ย ตกใจมาก เพราะว่าเป็นอะไรที่สกปรกมาก คือพื้นน่ะทุกเปียกเหมือนกับอาบน้ำพอนึกออกปะแล้วแบบในชักโครกอะคือมีงูอะทุกคนเราก็แบบ <laughs> คือจริงๆ คือเขาไม่รู้ว่าการใช้ชักโครกใช้ยังไง การกดปุ่มflush เนี่ยกดยังไงตรงไหนแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นภาพที่แบบ คือตอนนี้วียังไม่ลืมเลยอะเป็นอะไรที่แบบ <laughs> อยากจะร้องไห้มากๆนะคะ คือณตอนนั้นเลยเนี่ยก็เลยเลี่ยง flight ดากาตลอดเลย ก็ไม่อยากจะทำอีกเลยเว้ย เพราะมันเป็นอะไรที่ยังหลอนหัวมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ มาทุกอย่างทั้งของเหลวทั้งของไม่เหลวนะคะ flight นั้นวีแบบโอ้โหแม่เจ้า และถามว่าเราต้องเป็นคนทำความสะอาดถูกไหม ถูกค่ะ เพราะว่ามันเป็นห้องน้ำเรา แต่ว่านะคะถ้าเราอ่ะมีหัวหน้าที่แบบใจดีมากๆนะ เขาก็จะบอกว่า you ไม่ต้อง clean ล็อกไว้เลย ห้องเนี้ยห้ามใช้อ่ะแต่ ถ้าวันไหนโชคไม่ดีแล้วเจอหัวหน้าที่แบบค่อนข้างจะแบบ strict นิดนึงเขาก็จะบอกว่าเนี่ยห้องน้ำอยู่ใช่ปะ clean ทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ เราก็แบบ เฮ้ย <laughs> คือดวงซวยมากอะต้องทำอะเราจะต้องแบบจากห้องน้ำเปียกๆอะเราจะต้อง ทิชชู่มันมีกี่กล่องอะวีก็ต้องแบบว่าเข้าไปขัดเข้าไปถูเพื่อให้พื้นมันแห้งนะคะ แล้วก็ต้อง flush สิ่งที่เราไม่ควรจะเห็นน่ะเออแล้วแบบหลังจากนั้นมาก็เลยถ้ามี flight ดาก้าเมื่อไหร่ก็ขอแลกออกแลกออกแต่ถามว่ามันแลกออกได้ไหมมันยากมากๆนะคะ ก็จะมีแต่สวดมนต์นะคะ ก่อนไปทำ flight ว่าขอเธอขอให้เจอผู้โดยสารดีๆ เรียบร้อยน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น flight ที่แบบขึ้นชื่อมากเว้ยแล้วตอนนั้น flight ดาก้าอีกเรื่องขี้จบไปแล้วใช่ปะทุกคนก็โชคไม่ดีไงตารางออกมามีดาก้าอีกแล้ววีก็รู้แล้วว่าโห flight นี้แบบว่าต้องเตรียมตัวมากๆมากๆนะคะ คือสวดมนต์ยังไม่พอนะคะ แต้มบุญต้องเหลือด้วยในการที่ไปทำ flight ดาก้าทุกคนเออแล้วแบบวันนั้นวีก็จัด cart จัดของอยู่นะคะ มันก็ว่าเตรียมของไปเสิร์ฟผู้โดยสารอะไรแบบเนี้ยแล้วทีเนี้ยค่ะโดยก็เดินมาแบบเมามากเว้ยคือ แล้วก็แบบ sister เรียกวีในครัวนะคะ ก็แบบ sister sister I want this แล้วก็ ออกมาเลยอะทุกคน แล้วคือกูงงอะอ้วกว่ะคือแบบ แล้วก็อ้วกนะตรงที่ที่วียืนอยู่อะเราก็แบบ โอ้โห คือว่า flight เนี้ยแต้มบุญเหลือเกินเจออะไรแบบเนี้ยแต้มบุญแบบน้อยมากๆอะวันนั้นเป็น flight ที่วีแบบโอ้โหแบบร้องไห้แบบเหนื่อยมากๆกับ flight นะคะ คือมาเล่าตอนเนี้ยมันตลกแต่พอเราย้อนภาพกลับไป เรานึกภาพออกดูดีว่า เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะ you คือ what the heck วะ เออแล้ววีก็แบบ ทำอะไรไม่ได้อะแล้วด้วยความที่เราเป็นลูกเรือนะคะ เราต้อง strong มากถึงมากที่สุดอะเราก็ต้อง clean แล้วเราก็ต้องทำความสะอาดนะคะ ก็ได้แต่ร้องเพลงแบบ ใจ สู้หรือเปล่า คือตอนนั้นเป็นแบบอารมณ์นี้จริงๆอะทุกคน เพราะเราไม่คิดว่าเราจะได้มาเก็บอ้วกผู้โดยสารนะคะ บนเครื่องบินแบบนี้ เล่าตอนนี้มันสนุกเว้ย แต่พอตอนนั้นตอนที่เจอคือวินาทีนั้นอะกูจะลาออก กูจะลาออก กูจะลาออก กูไม่เอาแล้ว กูไม่เอาอีกแล้ว กูไม่เอาอีกแล้ว คือแบบท่องอยู่อย่างเงี้ยทุกคน เพราะว่าเราไม่เคยทำมาก่อนถูกปะแล้วเราไม่อยากเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้อีกแล้ว ตอนนั้นวีก็แบบลบมากนะคะ กับอาชีพนี้ แต่ว่าณตอนนี้ที่มาเล่าเพราะจำเหตุการณ์นั้นอะได้ขึ้นใจจริงๆนะคะ คือทุกคนน่ะก็ไม่ได้จะเจอ flight ดีที่สุดตลอดเสมอไปหรอก แต่เราก็แบบเฮ้ยทำไมเราต้องมาเจอ flight แย่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าวะอะไรแบบเนี้ย บางคนทำ flight ดาก้าก็ไม่เจออะไรเลยก็มีเหมือนกับที่วีบอกไปแล้ว มันขึ้นอยู่กับแต้มบุญขึ้นอยู่กับแบบการบุญเหลือของใครหลาย ๆ คนนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นแอร์ต้องทำบุญเยอะ ๆ นะ เพราะเราไม่มีวันรู้ได้เลยว่า วันเนี้ยเราจะเจอคนแบบไหนบ้าง วันนี้เราจะเจอผู้โดยสารอารมณ์ดี วันนี้เราจะเจอผู้โดยสารอารมณ์แย่ คือมันขึ้นอยู่กับดวงจริงๆ มันบอกยากมากๆ เราไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าเฮ้ยเราต้องเจอผู้โดยสารดีตลอด เราต้องเจอผู้โดยสารแย่ตลอด พอนึกออกปะพอมาพูดตอนเนี้ยมันก็ทำให้วีอะได้ย้อนคิดไปเหมือนกันนะว่าเฮ้ยฉันอะเคย strong ขนาดนั้นได้ยังไง ก็เป็นเรื่องสนุกสนุกที่วันนี้วีมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะ วีอยากจะฝากบอกทุกคนนะ อย่าเพิ่งอีกับเรื่องที่วีเล่าไป แล้วก็ทำให้ตัวเองแบบไม่อยากเป็นแอร์อีกแล้ว คือเอาง่ายๆนะทุกอย่างนั่นแหละมันมีด้านดีแล้วมันก็มีด้านลบ ไม่ได้ always perfect อะทุกคน คือทุกงานก็เหมือนกันอะมันจะต้องมีแบบข้อดีแล้วก็ข้อเสียของมัน สิ่งที่วีมาเล่าก็คือมีสีสันมีเรื่องเล่าอะไรแบบเนี้ยเนาะทุกคน โอเคค่ะวันนี้นะคะวีก็มาเฉลยแล้วนะกับคำถามที่ว่าแอร์โฮสเตสต้องทำความสะอาดห้องน้ำจริงหรือเปล่า แล้วก็แชร์ประสบการณ์ของวีนะคะ หวังว่าประสบการณ์ของวีเนี่ยจะไม่ทำให้ใครหลาย ๆ คนถอดใจในการเป็นแอร์นะ วันนี้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะสนุกกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ในเชิงเมาส์มอยของวีค่ะ ถ้ามีคำถามหรือว่าอยากจะให้วีทำคลิปวิดีโอแบบไหนนะคะ คอมเมนต์ below นะจ๊ะ ก่อนจะจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้วีด้วยนะคะ เพื่อให้วีได้มีกำลังใจทำคลิปสนุกๆครั้งต่อไป แล้วก็ไม่พลาดคลิปเมาส์มอยครั้งต่อไปค่ะทุกคน วันนี้นะคะวีก็ขอตัวไปแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย